ไปแล้ว
ไปแล้ว ไปแล้
ภูมิ
ว นะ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 
แล้ว
นะนะนะ นะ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 
เอ้า
ไปมึงอย่างนะ
บรรยากาศดีขนาดเลย
อ้าวของเนี่ย เปลี่ยนมา เปลี่ยนมาก็ไป
มาคนเดียว
เขาจะเก้า เนี่ย แก แก ไป แกว่าเป็นใคร
วิวสวยปะ แล้ว
ลงแล้ว
แล้ว
ผมขอผมขอลงน้ำไปกินนิดนึงเลยบ่
ด้วยกับอะไรแล้วเนาะ
เอาเป็นอย่าง เป็นอย่างพ่อเกมมา
ฮะ
ต้องไปเบิ่งปลาได้อย่างเดียวอ่ะ
ลงไปเบิร์นปลาได้อย่างเดียวอย่าออกไปจากถนนเส้นขาวเด้อ เข้าใจปะ
เกมลงไปเบิ่งเลยบ่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระปูเกมกระปู
ไหนไหนไหน โอ้โหกระปูใหญ่ด้วย
นั่นแน่ โอ้โห
โอ้โห
อือหือ
ใช่เหรอ
ใช่ ฮะ
ใช่เหรอ
อย่างกระโดด
แต่ปูนวิ่งอยู่อ่ะ ปูมันจะวิ่งลงน้ำลึกแล้ว อืม
น้ำมันลึกไหมอ่ะ มันลึกสิ
น้ำ ลึกฉี่สำหรับเด็กลึกฉี่สำหรับผู้ใหญ่ก็ไม่ลึกสิลูก
ถ้าพ่อผู้ใหญ่ลงไปน้ำมันลึกบ่
ไม่ลึก
เด็กน้อยได้เล่นได้คลิปมึงนี้หรอ
เล่นไม่ได้ไม่ให้เล่นเพราะว่ามันน้ำนี้มัน น้ำไม่สะอาดน้ำ น้ำ
ไม่หนาวเหรอ
ใช่มันมันถูกปุ๋ยไงลูก มันถูกปุ๋ยไง
กินเดียมเลยใบเนี่ย
มาปูใส่มา
หา
พูดไม่ใช่มากไง
ปูลงไปแล้วปูลงน้ำลึกแล้วนั่นน่ะปูไปแล้วนู่นนู่นนู่นเห็นไหม นู่น
โอ้เหรอ
พอลงไปจับไม่ได้แล้วมันไปไกลแล้ว
ขอดูมึงสิ
มีอีกไหม
เออนั่นคือบ้านของปลาเหรอน่ะ
เนี่ยมาตรงน้ำไหลก็ได้มา
อ้าว
ไปตรงน้ำไหลก็ได้มา
แต่ระวังไอ้น้ำปักปักด้วย
เออระวังน้ำปากด้วยนะ
ปักไม่มีเลือดแต่แค่นี้เลย
มาดู มาดูตรงน้ำไหลซิ มีปลาไหม
ฮะ
มีปลาไหม
อะไรลงน้ำเมื่อกี้นี้ พ่อเก๋มีอย่างลงน้ำเมื่อกี้นี้
กบบ่ ลูกกบเปล่า ไหน
สั่งไป
มีปลาหรือไม่
โอ้
มีปลาไหม
โห เหมือนน้ำตกให้เล่นเลย
ใช่เหรอ มีปลาไหมลูก
โอ้มันลื่นมันลื่น
มันลื่นมันลื่น
มันลื่นมือมือ เต็มน้ำแข็งเลยนะ
มาลงมาเพี่ย มายืนตรงนี้มายืนตรงใกล้ๆน้ำเนี่ย นะ
ไม่ป่านี่วะ
มีปลาไหมดูสิ ไอ้ภูมิเห็นไหม เห็นไปมีปลาไหม มีปลาไหมลูก
ไม่เก็บมาไม่ตัวเคบ่
ฮะ จระเข้ไหม
นี่ค่ะ
มีหรือไม่มีจระเข้ไหม
คอย
ฮะ
ไม่เก็บมา
ครับ
เก็บน้ำมึงนี้มันเปียกขึ้นน้ำมึงนี้มันเปียกขึ้นเต็มนานแฮะ
เอามันมันบ่เต็มเลยลูกมันก็ไหลลงไปเรื่อยๆเลย ตัวนี้มันมีไงมันไม่ฝายไงฝายที่เขาทำกั้นน้ำไว้ไง
เกมพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ตรงไหนอ่ะ
พุ่นน่ะ
โห ตรงนั้นมันไม่เข้าไปไม่ได้หรอกตอนนั้นมัน มันรกเกิน
ไม่หนาเต็มเลย
โอ้โหบรรยากาศดีขนาดเลย อืมแต่พาเด็กๆออกมาเล่น สวยไหมลูก
ฮะอย่างลมกินนี้
ป่า
ปลามันอยู่บนบกได้ตั้งไหน
พ่อจะมาใส่เบ็ดไว้ป่
ใช่มันถ่วงน้ำเลยอ่ะ โอ้ยเจ๊มันหัวแม่ปลานั่นน่ะอยากไปมองน้ำค่ะ
ป่าไง ใช่เหรอ
แม่มองน้ำค่ะ
พี่เห็นไหมพี่เห็นปลาไหม ไอ้ภูมิเห็นไหมลูก
อยากพูดรูปปลารูปอ่ะพูดอ่ะ
ตรงไหน
แต่มึงขอเล่าอะไรพี่เสียมึงรู้ว่ามีอย่าง
อย่าไปใกล้หลายได้
ไอ้เจ้า
มันก็บ่ลึกดอก
ฮะ
มันไม่ลึกเท่าไหร่ มันไม่ลึกแต่ว่าพ่อแม่ให้เข้ามาใกล้
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวพอจับสักให้เบิ่งเนี่ย นี่มันก็ประมาณนี้ ไม่ลึกไม่ลึก
เขาเก็บเรื่องตั้งไปแทงมึงมันดู มาไปยัง
ฮะ
ไปไปนั่ง
ให้มันกระบถึกป่าละลูก
มันต้องให้แหลมเกม
<laughs> ฮะ
อะไรมา
ลอยมาแล้วนะ เหรอ
ก็เกม
อืม
ป่าจะไปพูดอ่ะ
ป่าจะเข้าไปในป่าบ่
อืม
เข้าไปในป่าได้บ่น่ะ
ไปได้
ไอ้บ้ามาเข้าเข้าไปในป่าได้บ่
เกม
ครับ
ต้องขมต้องขมมันใช้มันใช้ชีวิตในน้ำเลยบ่
มันก็บ่ได้เลยลูก
แล้วมันถ้ามันอยู่ใช้ชีวิตอยู่ในน้ำมันจะเป็นแบบใด
เอามันก็ลอยลอยลอยไปแล้วปลาก็ตอดแหละ ปลาก็กินแหละ
ปลาปลาปลากินคนไปเดี๋ยวปลาก็กลายเป็นปลาบ้งคนเนาะ
เอ้ย กลายเป็นปลาบ้องขนเลย
เดี๋ยวขอก็เงินบ่
ฮะ อะยังโลก
ถ้าไปบ่ได้ อ่ายังไปไหมขอหาหินมันโยนกัน อยากกระลุกนี่อยากกระลุกไหม
อะไร อะไรคือกระเลิบกระเลิบ
น้องเยี่ยมมาพอดีโยนไกลๆให้เบิ่ง ปิ้ว
ฮะ
คนเทียมไก่บ่ ไป อันน้องโยนมา พ่อเกม
ครับ
ที่หมดเลยเอาพ่อเกมว่าป่าแล้ว อันนี้น้อยสองอันมันออกมาเฮ็ดหยัง
ฮะ
อันนี้น้อยสองอันแบบนี้มันออกมาเฮ็ดหยัง
อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงข้างๆใหญ่เลยนี่
น่า
มันออกมาเฮ็ดหยัง เอาบ๊อบไปซื้อโอ้
อู้ บ๊ายบายก่อนเร็ว
บายบาย
จุ๊บก่อน อ่าฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะคะขอสลับช่องภูมิภูมิกับ
เกม วุ้
พิมพิมไอ้นี่ภูมิไอ้นี่พีมไปละครับบ๊ายบาย
ง วุ้งไก่บ่ ไปไหน